สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับมื้อนี้พบพ้อกับผมเหน่งนำชัยลูกอีสานนะครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิง ไปสำรวจนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ ในการผลิตบั้งไฟนะครับวัตถุดิบ บางอย่างต้องไปซื้อจากร้านนะครับบ่ว่าจะเป็นขี้เกียจท่อ PVC นะครับ อุปกรณ์ต่างๆองค์ประกอบทางนอกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมชมนะครับมื้อนี้สิพาไปเยี่ยมชม ร้านขายอุปกรณ์บั้งไฟที่มีชื่อที่สร้างบั้งไฟแทบจะทุกค่ายนะครับแทบจะทุกค่ายณตอนนี้นะครับใช้บริการ นั่นก็คือ ร้านหน่อง PVC นะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เหน่งนำชัยลูกอีสานนะครับจะอาสา พาพี่พาน้องไปซอกบึงนะครับว่าอยู่ร้านเพิ่นขายอีหยังแน่ มีอันใดขายแน่ราคาเท่าไหร่ไปบึงไปชมพร้อมกันเลยครับผม
คนบอกว่า GPS น้องพี่หาก็บ่เห็นแล้ว แล้วเลยได้ซื้อร้านมาหนองกันนะคะ
นี่ครับผมตอนนี้มาหอดมาถึงร้านหน่อง PVC แล้วครับนี่ครับคุณพี่นิตยาผมนะครับ
อืมสวัสดีค่ะ
ผู้นั่ง บริการไว้ทา พี่น้องอยากได้หยังเกี่ยวกับบั้งไฟมาเลยครับเพียกระดาษเหลี่ยมนะครับไฟ หนังไก่ ผ้าติบมีเลยนะครับ
นั่นนี่
นี่ครับผมเจ้าของร้าน
สวัสดีครับผม
ผู้จัดการใหญ่นะครับนี่
นั่นนี่แต่ว่า
ตอมผ้าพี่น้องไปเบิ่งทอนี่ครับโอ้พี่น้องเอ้ย พันร้อยเป็นบ่ครับ นี่นะครับผมทอหา PVC 5 นิ้วไฮลอนนะครับ PVC 5 นิ้วไฮลอน PVC 5 นิ้วไฮลอนนะครับ 8.5 มิลนะครับกองเก่งเพ่งอยู่นะครับ มาโลดนะครับถือได้เงินมาครับให้มันเงินสดบ่มีกะ ถือแอปธนาคารมานะครับ นี่คือร้านหน่อง PVC ครับมีครบจบที่เดียวครับ พี่อึดอยากบ่ทอ พี่น้องตอนนี้กะผ้าทางต่อมนะครับมาซื้อ ท่อ8 นิ้วนะครับท่อ PVC 8 นิ้วนะครับอยู่ที่ตอนนี้อยู่ร้านหน่อง PVC นะครับผม นี่ครับอุปกรณ์บ้องไฟครบจบที่เดียวครับหน่อง PVC ครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พามาหอดจอดถึงนะครับมื้อนี้ ท่อ8 นิ้วนะครับ มอง มีหอดท่อ10 ด้านมาหันหาสื่อทั่วเมืองนะครับมาพออยู่นี่เองนอนอยู่นี่3 เซนนะครับหูมองซื้อแล้วนะครับท่อ10 นิ้ว นะครับช่างบ๊อบนะครับ โจโฉนะครับตอนนี้ก็มาแจ้งเกิดใหม่แล้วนะครับหลังจากที่หายวงการไปโดนเติบนะครับ หายจากวงการไปโดนเติบนะครับตอนนี้ช่างบ๊อบเขากลับมาแล้ว SCG ครับผม SCG ตาเสือ นะครับ PVC 8.5 นิ้วครับนี่ครับ นะครับ SCG Green Premium ท่อ PVC SCG นะครับขนาด8นิ้วนะครับสำหรับเฮ็ดบั้งไฟล้านนะครับ เป็นขนาดยาว6เมตรนะครับมันสิมียาว6เมตรกับยาว4เมตรนะครับตัวนี้เป็นขนาด6เมตรนะครับเพื่อไปอัดบั้งไฟล้านนะครับ ครับผมนี่คือท่อ PVC นะครับขนาด2นิ้วให้ร่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ให้มันว่าคัดนี่คัดตั้งน้ำหนักนี่เส้นละ
260ครับ
ถ้าแม่นว่าบางค่ายเพิ่นสิสร้างน้ำหนักนะครับก็คือให้มันมาสร้างน้ำหนักเอาตามเกณฑ์นี่เส้นละ260ราคาคัด
บ่ครับราคาแบบถ้าสามารถคัดเอาเองนี่คือ220 บาท
อ๋อให้มันมาคัดเองสร้างเองนี่เส้นละ 220ให้มันมาให้ร้านสร้างมาให้
ครับถ้าเฮาคัดไปให้ 260
260นะครับ
3 โล 1ถึง3 โล 2ครับ
ครับผมเส้นละ3โลเอ็ด3โล1 3โล2นะครับให้หล่อนอยู่นี่นะครับผีกองเจงเพียงอยู่ครับพี่น้อง ร้านหน่อง PVC ครับเรียนเชิญนะครับขายบังไฟหน่อยทุกไข่ทุกคณะนะครับทอ2นิ้วนะครับนี่คือ2นิ้วให้หล่อนนะครับ2นิ้วไฮร่อนนะครับนี่เห็นมึง นี่นะครับ2นิ้วไฮร่อนนะครับนี่ไฮร่อน ไฮร่อน2นิ้ว 8.5 นะครับ เส้นละ200นะครับ220ประมาณนะครับมันคือบางค่ายคือท่อ2นี่เขาต้องตั้งน้ำหนักนะครับเพราะว่าน้ำหนักแต่ละเส้นมันบ่เท่ากันนะครับ น้ำหนักแต่ละเส้นมันบ่เท่ากันเพิ่นสิเอาน้ำหนักประมาณ3โล1 3โล2นะครับให้แม่นว่าท่านสิมาสั่งคัดเอาเองนี่เส้นละ220ให้มันว่าให้ทางร้านสั่งคัดไว้ให้เส้นละ260 บาทท่านมาฮอดท่านยกขึ้นรถเลยนะครับอยู่นี่มีบริการนะครับร้านหน่อง PVC ครับ มีอยู่บ่อยู่นี่ เนี่ยเมืองนี้แหละมันเป็นดูกว่าวิธีการเลือกท่อนะครับพี่น้องที่บอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับต้องยกขึ้นซ่องมือนะครับไฟโทรศัพท์คือลางเทื่อมันจะเป็นดูกงูนะครับเพื่อนมองรอยต่อของท่อนะครับมันสิบางเส้นนะครับย้ำก่อนว่าบางเส้นมันสิเป็นเขาเรียกว่าภาษาสร้างเขาว่ามันเป็นดูกงูนะครับบัดที่นี่เป็นดูกงูมันเป็นอย่างที่สากมันก็สิฟิตมองหันมันสิเป็นนู่นขึ้นนะครับสากมันก็สิฟิตมันก็สิเวลาเขาอัดปุ๊บเอาลงได้แต่เอาขึ้นปุ๊บมันก็สิเอาท่อขึ้นมากับสากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องซ่องมึงนะครับ ซ่องเบิ่งกวนมันด้านในซะก่อนนะครับเอามองมันที่เรียบเนียนที่สุดนะครับ
450คนน่ะต้อม
นี่แหละครับผมอย่างที่เหน่งน้ำไส้ได้บอกไว้นะครับมาฮอดร้านน้อง PVC อันดับแรกนะครับเพิ่นก็สิหาแนวมาต้อนนะครับเพิ่นหาแนวมาต้อนเครื่องดื่มเลยนะครับพี่น้องมาแต่ไสบ่เกี่ยวนะครับการต้อนรับต้องดีไปก่อนว่าซั่นว่า สร้างความประทับใจให้ลูกค้านะครับ นี่คือร้านน้อง PVC ครับผมขอบบุญขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของน้าหน่องนะครับ
มีแต่เน่งเป็นตัวประกันอยู่
นี่คือทีมงานเมฆสีทองนะครับ เพิ่นกะมาออเดอร์ตองเอไว้นะครับ เหน่งนำชัยมาบ่ทันนะครับ เหน่งนำชัยว่าสิมาเอา เพิ่นว่าเมฆสีทองจองไว้แล้วนะครับ โอ้ย พลาดท่าเสียทีเลยนะครับ อัด หรือว่ากำลังสิล็อตแรกบ่นี่ ล็อตแรก ฮะ เอ้ย เบิดนี้เลยบ่ครับ แบ่งๆ กันไป ชุดนี้เดินทางไปอุดรนะครับ ตองเอจากหน่อง PVC ครับผม ไปประชาสัมพันธ์ ไปประชาสัมพันธ์ ไปดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง YouTube ของเหน่งนำชัยลูกอีสานนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งร้านอุปกรณ์ขายท่อขายขี้เกียจนะครับ คลิปหน้านะครับ สิพาทุกท่านไปชมโรงกลึงที่กลึงเถือดนะครับ กลึงเถือดไม้สำหรับเป็นอุปกรณ์บั้งไฟอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ นั่นคือเถือดนะครับ เถือดไม้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดฝากกดติดตามช่อง YouTube เหน่งนำชัยลูกอีสานนำแน่กันแล้วกันนะครับเด้อ คลิปหน้าจะพาไปบุกโรงกลึงว่านคำ ช่างแอดนะครับ ทำเถือดบั้งไฟนะครับ ทุกรุ่นทุกขนาด ฝากกดติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปชมครับ ว่าขั้นตอนการเฮ็ดเถือดไม้ ผลิตเถือดไม้ เขาเฮ็ดกันจั่งใด จั่งใดก็กดติดตามไว้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ